ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็อยู่ใน True ไอ ดี นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมาแลกลองดูนะทุกคนว่าเดือนนี้เราจะสามารถแลกได้เท่าไหร่แล้วก็ใช้กี่คะแนนในการแลกนะเผื่อคนที่ยังไม่แลกนะตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ ผมมีอยู่ที่ สิบเก้า คะแนนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแลกเงินกันนะครับทุกคนเข้า True Money Wallet นะครับมาดูกันว่าเราจะใช้กี่คะแนนนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคย ถอนมาก่อนนะทุกคนหรือยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเผื่อเพื่อนไม่เข้าใจนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมมาทำการสุ่มก่อนนะครับเพื่อหา True Money Wallet ไม่ใช่หา True Money Wallet ดิหาคะแนนนะทุกคนเข้ากระเป๋า Wallet นะตัวนี้นะครับหาคะแนนนะครับเพื่อเราจะใช้ในการแลกนะครับเผื่อคนที่ยังไม่แลกนะตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมของ True Money เองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยแลกนะครับตรงนี้นะก็มาทำการหมุนเพื่อหาคะแนนนะครับเพราะตัวนี้นะครับคะแนนที่เพื่อนๆจะได้มานะตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำการเติมเงินนะแต่ตัวนี้สามารถหาได้นะทุกคนโดยการ หมุนนะทุกคนโดยการหมุนนะครับพอดีว่าเน็ตผมก็ค่อนข้างช้านะพอดีว่าฝนตกนะทุกคนไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนฝนตกหรือเปล่านะครับนี่เน็ตโคตรช้าเลยทุกคน ก็ขออภัยกับเสียงรบกวนกันด้วยนะตอนนี้ก็ชาร์จให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะขึ้นแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะใช้ True Point นะครับพอดีว่าผมหมุนไปแล้วแหละตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ True Point แลกเอานะ True Point แลกเอานะครับเพื่อจะรับสิทธิ์ในทุกคนรับสิทธิ์ในการหมุนเพิ่มนะครับเพื่อจะมีโอกาสได้เงินแล้วก็ได้ True Point มานะโอเคมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะได้ True Money นะไม่ได้อะ อ่ะกดคลิกไปอีกหนึ่งทีทุกคนตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณหนึ่งสิทธิ์นี่แหละมาลุ้นทุกคนมาลุ้นเราจะได้หรือเปล่าโอ้โหหมุนโคตรนานตัวนี้ถ้าใครหมุนได้ก็บอกหน่อยละกันนะผมหมุนไม่เคยได้อะทุกคนหมุนไม่เคยได้นะมันล็อกหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับเราก็ทำการกด รับคะแนนไปนะทุกคนกดรับคะแนนไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการหมุนอีกทีละกันนะทุกคนหมุนเป็นครั้งสุดท้ายนะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะตัวนี้สูงสุดโอ้โหมีมือถือด้วยอ่ะทุกคนแต่ถ้าใคร ไม่โชคดีเนี่ยไม่ได้แน่นอนทุกผมคิดว่านะได้แต่ True Point อ่ะทุกคนโอเคเราก็ทำการกดคลิกออกนะครับ เมื่อเพื่อนทำการคลิกออกเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนทำการดูที่รับฟรี กันทุกวันนะครับตัวนี้จะมีเมนูอยู่นะครับให้เพื่อนเลื่อนไปทางด้านขวามือนะทุกคนขวามือนะครับนี่จะเขียนบอกว่า True Point แลกเงินนะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าจะใช้คะแนนเท่าไหร่นะทุกคนในการแลก True Money Wallet นะช่วงเดือนก่อนนะทุกคนช่วงเดือนก่อนนะครับใช้แค่ยี่สิบห้า True Point เองนะทุกคนแลก ห้า บาทนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมกดคลิกดีกว่านะครับ นี่นะทุกคนตัวนี้นะครับ เราใช้อืมเราใช้ สิบอือหือไม่ใช่สิบเก้าดิห้าสิบนะทุกคนห้าสิบคะแนนนะครับ เพื่อแลกห้าบาทนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการแลกตอนนี้ผมมีอยู่สิบเก้าคะแนนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สิบคะแนนนะทุกคนแลกหนึ่งบาทนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการกดแลกหนึ่งครั้งนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ กดคลิกหนึ่งครั้งนะ ผมกลัวสิทธิ์หมดมากเลยทุกคน เฮ้ยตัวนี้นะกรุณารอรับการยืนยันนะทุกคนทำรายการเข้านะทุกคนตัวนี้หรือตรวจสอบประวัติการเข้าแอปของคุณนะครับ ตัวนี้ก็ ก็รอนะทุกคนตัวนี้เงินก็ทำการเข้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเช็คดูดีกว่านะทุกคน เรามาเช็คดูดีกว่านะครับ ใน บัญชีหลักของเรานะทุกคนว่า True Point ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ลดนะทุกคนลดก็เหลืออยู่ประมาณสิบคะแนนนั่นเองนะทุกคนสิบคะแนนนะไม่รู้ว่าจะหัก ไม่รู้ว่าจะใช้เก้าคะแนนหรือเปล่านะทุกคนผมยังไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆก็ ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ ลองเอาไปแลกดูได้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมของ True Money Wallet นะครับ หรือถ้าใครอยากเล่นเกมนะตรงนี้นะ ถ้าใครอยากเอา คะแนน หรือถ้าใครไม่มีคะแนนนะครับ ก็หาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ กดที่ด้านซ้ายมือบนสุดนะครับ จะมีรูปคลิกอยู่ในทุกคนรูปคลิกอยู่นะครับ จะมี เมนูขยายอยู่นะทุกคนกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนทำการกดที่ Game Center นะทุกคนตัวนี้นะครับ จะมีเกมให้เพื่อนเล่นนะทุกคนตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถรับคะแนนนะทุกคนพวกนี้ได้นะทุกคนสามารถรับคะแนนพวกนี้ได้นะทุกคนเดี๋ยว เรามาดูดีกว่านะทุกคนว่า เกมแต่ละเกมมันหาคะแนนยังไงนะทุกคน มาดูกันว่านะ มันจะได้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ในช่วงกิจกรรมหรือเปล่า เดี๋ยวเอาเกมอืมเกมแมวแล้วกันนะทุกคนมาลองดูนะ ตัวนี้นะครับเน็ตผมก็ออกจะช้าๆหน่อยนะ มามาดูกันเราจะได้หรือเปล่านะทุกคน โอ้โห เน็ตโคตรช้ามากเลยทุกคน โอเคนะทุกคนเมื่อเพื่อนทำการกดเข้ามาแบบนี้นะทุกคนมันจะเขียนบอกว่า play เล่นนะทุกคนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดที่ ตัวแรกดีกว่านะทุกคนนี่ถ้าเราเล่นก็จะมีด่านแบบนี้นะทุกคนด่านแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาสักหนึ่งด่านแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับ นี่แบบนี้ทุกคน เห็นไหมตัวนี้นะครับ บางครั้งนะทุกคนเกมพวกนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงกิจกรรมก็ได้นะทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะครับ ก็อาจจะอยู่ในช่วงกิจกรรมก็ไม่สามารถแลกคะแนนได้นะครับ บางครั้งนะโอเคนะครับ ก็ จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ อยากเล่นเกมได้ทุกคนหรือใครที่อยากหาคะแนนได้ทุกคนใน True Money Wallet นะครับหรือ True Point นะทุกคนเพื่อนๆก็หาเพิ่มเติมจากการดูวิดีโอก็ได้นะทุกคนเพื่อนๆลองศึกษาดูเองนะตรงนี้นะครับก็จะสอนไปคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมเกมหนึ่งดีกว่านะทุกคนตัวนี้นะครับผมเคยไปทำหลายคลิปแล้วแหละทุกคนตัวนี้นะครับก็สามารถหาเงินได้จริงนะมาดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมมาใหม่นะทุกคนหรือแอปมาใหม่นั่นเองนะทุกคนตัวนี้นะครับก็เป็น แอป TapCoin นะทุกคนเป็นแอป TapCoin ตรงนี้นะครับเป็นเกมมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสามารถถอนเข้ากระเป๋า True Money Wallet ได้นะตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะทุกคนใต้ล่างคลิปนะครับผมก็จะเขียนบอกว่า แอป TapCoin ตรงนี้นะครับหรือเกมหาเงินมาใหม่ได้ทุกคนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะเมื่อเพื่อนทำการกดเข้ามาในนี้ได้ทุกคนกดเข้ามาในนี้นะครับก็ทำการกดที่ ตรงนี้ได้ทุกคนเป็นรูปโปรไฟล์นะหลังจากนั้นกดที่ใต้ล่างคลิปนะทุกคนไม่ใช่ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวกดที่จดหมายนี่ทุกคนรูปหัวใจตรงนี้นะครับก็ทำการกดใส่ตามนี้ได้ทุกคนนี่นี่นี่ทำการใส่ตามนี้นะ สาม อาร์ สาม จี แอล เอส อาร์ นะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถหาเงินได้นะทุกคนตัวนี้นะทำการกด Go it ตรงนี้ได้ทุกคนตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าอ่านออกหรือเปล่านะ Got it ตรงนี้นะครับก็ เพื่อนๆจะได้รับคะแนนเพิ่มนะครับหรือได้รับเงินเพิ่มเพื่อใช้ในการถอนนะ แอปนี้ทุกคนถอนขั้นต่ำอยู่ที่หกบาทนะทุกคนหกบาทถอนเข้า True Money Wallet นะตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหรือถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นได้นะทุกคนตัวนี้ไม่เสียหายอะไรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมมีอยู่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะทุกคนตอนนี้นะก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะทุกคนก็สามารถหาได้นะนี่นะครับเมนูถอนนะทุกคนนี่เห็นไหมเมนูถอนของเรานะทุกคนตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่ถอนครั้งแรกนะครับก็จะถอนอยู่ที่หกบาทนะทุกคนตัวนี้นะครับถอนอยู่ที่หกบาทนะตัวนี้นะครับสูงสุดจนถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนู่นแหละทุกคนตัวนี้นะครับก็เหมือน Go Daily Thai Daily เลยนะครับตรงนี้นะการถอนนะครับก็ถือว่าง่ายอยู่นะ ถือว่าง่ายอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการผูกเบอร์ด้านล่างนะครับเป็นเบอร์ไทยเดลี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นค่ายเดียวกันนั่นแหละทุกคนค่ายเดียวกันนั่นแหละทุกคนนี่เห็นไหมตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการถอนเข้าซิมนะครับถอนเข้าซิมนะ ตัวนี้นะครับหนึ่งหกแปดก็สามารถถอนได้นะเป็นซิมนะทุกคน เอ ไอ เอส ดี แท็ก นะทุกคน เอ็ม วาย Penguin นะทุกคน ที โอ ที นะครับแล้วก็ True Move S นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะตัวนี้นะครับวิธีการหาคะแนนนะทุกคนสำหรับ เกมนี้นะทุกคนหรือแอปนี้นะทุกคนก็ง่ายมากๆเลยนะครับจะมีการหมุนวงล้อแล้วก็เล่นเกมนะครับแล้วก็โหลดแอปตรงนี้นะทุกคนโหลดแอปแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมถ้าเรากดรับตรงนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับกดรับตรงคอยของเราก็สามารถกดรับได้เช่นกันนะครับตัวนี้สามารถกดรับ ได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับเราได้ห้าร้อยคอยนู่นแหละทุกคนห้าร้อยคอยนู่นแหละนะครับเราก็ทำการกดกาออกนะครับกาออกพวกนี้จะเป็นภารกิจนะตัวนี้จะเป็นภารกิจนะฮะ ที่ใช้ในการหาเหรียญนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหมุนดีกว่านะทุกคนตัวนี้ในหมุนวงล้อนะครับกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับกดคลิกหนึ่งครั้งนะเห็นไหมจะเจอแบบนี้นะทุกคนเราก็ทำการกดคลิกหมุนนะครับตัวนี้สามารถหมุนสูงสุดนะ ได้ถึงสิบห้าครั้งนู่นแหละทุกคนตัวนี้นะครับเราก็ทำการกดฉันอยากได้รางวัลนะครับกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะได้รับคะแนนแบบนี้มานะ ได้คะแนนแบบนี้มานะครับเราก็ทำการกด จับรางวัลฟรีนะครับกดคลิกแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับก็ได้เหรียญแบบนี้เราก็ทำการกดรับอีกครั้งนะครับก็ถือว่าง่ายใช้ได้อยู่นะครับถ้าใครอยากเอาไปลองเล่นดูนะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการ เล่นเกมนะทุกคนตัวนี้เป็นการเล่นเกมนะครับมีโชคดีเจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยนะทุกคนเห็นไหมพวกนี้นะครับจะเป็นเกมสุ่มรางวัลนะทุกคนสุ่มรางวัลเดี๋ยวผมกดสักหนึ่งเกมแล้วกันจะเป็นเกมเตะฟุตบอลนะ นี่เราก็ทำการเลือกได้เลยนะโอ้โหยิงแม่นอยู่นะทุกคนนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับเราก็จะได้รับรางวัลกลับมานะ นี่ยิงไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนถือว่าเล่นง่ายอยู่นะครับจะประมาณนี้ละกันนะทุกคนจะประมาณนี้นะนี่เราจะได้รับรางวัลแบบนี้นะครับก็ลองไปหาคะแนนดูได้นะทุกคนลองไปหาคะแนนดูได้นะสำหรับเกมแท็บคอยตรงนี้นะครับก็เป็นเกมมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนด้านใต้ของ maoov นะ ตัวนี้นะครับก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับเกมแท็บคอยตรงนี้สำหรับคนที่อยากเอาไปลองหาเงินลองดูนะครับพวกนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันถ้าใครอยากเอาไปลองเล่นลองดูนะพวกนี้นะครับรีบเร่งนะทุกคนรีบเล่นนะตรงนี้นะครับเพราะกลัวมันบินนะกลัวแอปตัวนี้มันบินนะครับเพราะตัวนี้คนก็เริ่มเล่นเยอะแล้วนะครับตรงนี้โอเคนะถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ